คุณเคยไหมกับการเสียเวลามานั่งร้อยเรียงต่อเลเยอร์ทีละชิ้นทีละชิ้นใน After Effects จนมือหงิกนิ้วแทบล็อกเนี่ย มันเสียเวลาน่าดูเลย วันนี้ผมลุงต้วนมีวิธีมาแนะนำนะครับกับการร้อยเรียงต่อเลเยอร์โดยใช้เวลาเพียงไม่นาน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง ไปละเริ่มเลย จากในตัวอย่างรูปหัวตัวการ์ตูนที่ผมเตรียมไว้นะครับผมให้มาที่หน้าต่างไทม์ไลน์ก่อนเลย แล้วกดคลิกเนี่ยฮะลูกตาของเลเยอร์เมาส์1เมาส์2เมาส์3เมาส์4เมาส์6แล้วเนี่ยผมเตรียมไว้เนี่ยกดคลิกแล้วก็ไถขึ้นไปเพื่อโชว์ทั้งหมด เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามีรูปปากหลาย ๆ รูปแบบที่ผมเตรียมเอาไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำแอนิเมชันเคลื่อนไหวการขยับปากถั่วงาถั่วงาให้ดูนะครับผม อันดับแรกก็ให้คลิกเมาส์ที่เนี่ยเลเยอร์เมาส์1ก่อน แล้วกด Shift ค้างและเลือกที่เมาส์6นะครับ เพื่อทำงานกับรูไอเลเยอร์ชิ้นงานปากทั้งหมดนะฮะ และตรงที่แถบหน้าต่าง duration เนี่ยให้คลิกที่ตัวเลขตรงนี้นะครับผม เพื่อกำหนด ระยะเวลาในการแสดงผลลัพธ์เนี่ย ของเลเยอร์เนี่ยเอาสัก 2 เฟรมพอ ผมก็กดเนี่ยครับเลข 2 แล้วกดคลิกปุ่มโอเคไป ป๊าบเนี่ยจะเห็นว่าที่หน้าต่างไทม์ไลน์เนี่ยเลเยอร์ชิ้นงานก็จะหดสั้นเหลือมาเพียงแค่ 2 เฟรมอย่างที่เราต้องการแล้วนะครับผม จากนั้นก็ให้คลิกทำงานที่พื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้ทีนึงก่อน นะครับ แล้วก็มากดที่เลเยอร์เมาส์1ก่อนนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Shift ค้างบนคีย์บอร์ดและเลือกเมาส์6แล้วก็ย้อนกลับมาที่เลเยอร์เมาส์1อีกทีหนึ่งและคราวนี้ให้คลิกขวาแทนนะครับผม แล้วก็มาที่คำสั่งที่มีชื่อว่า Keyframe Assistant อันนี้เนี่ยครับผม เลือกคำสั่ง Sequence Layer นี่หน้าต่าง Sequence Layer ก็จะปรากฏขึ้นมา ให้คลิกปุ่มโอเคไปเลยป๊าบ เนี่ยหน้าต่างไทม์ไลน์ก็จะเห็นว่า มันได้เรียงต่อกันแล้วครับจับชนกันเป๊ะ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 เลยไม่ต้องนั่งขยับเลื่อนทีละอันทีละอันมันเสียเวลาครับผม ลองสังเกตตรงพื้นที่ด้านขวาของหน้าต่างไทม์ไลน์นะฮะจะเห็นว่าเลเยอร์ชิ้นงานเรามันยังเรียงไม่สุดเลยยังขาดไปอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำต่อกันโดยการคลิกที่พื้นที่ทำงานว่างเปล่า เนี่ยคลิกไปทีหนึ่งก่อนเพื่อยกเลิกการเลือกชิ้นงาน จากนั้นก็มากดปุ่มเนี่ยครับคลิกเมาส์ที่เลเยอร์เมาส์6แล้วกดปุ่ม Shift ค้างนะครับ แล้วเลือกเลเยอร์เมาส์1เพื่อเลือกทำงานกับเลเยอร์เมาส์ทั้งหมด แล้วก็กดปุ่ม Ctrl C 1 ครั้ง แล้วกดปุ่ม Ctrl V เพื่อ Copy ชุดเลเยอร์ทั้งหมดที่เราเรียงอ่ะให้เพิ่มขึ้นมาอีกเห็นไหมจะมีเลเยอร์เมาส์7เมาส์8เมาส์9เมาส์10จนถึงเมาส์12 ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมคลิกทิ้งทีนึงก่อน แล้วก็เลื่อนลงมานะฮะ scroll เมาส์ลงมา และเลือกทำงานกับเลเยอร์เมาส์1คลิกหนึ่งที แล้วก็เลื่อนไปด้านบนสุดนะครับ กดปุ่ม Shift ค้างนะฮะ และคลิกที่เลเยอร์เมาส์12 และย้อนกลับมาที่เลเยอร์เมาส์1อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะกำหนดให้เลเยอร์เมาส์1เป็นจุดเริ่มต้นในการเรียงเลเยอร์นะฮะ ก็คลิกเมาส์ไปคลิกขวา แล้วก็เลือกคำสั่ง Keyframe Assistant เหมือนเดิม แล้วเลือกคำสั่ง Sequence Layer ในหน้าต่าง Sequence Layer ก็คลิกปุ่มโอเคไปเลย ป๊าบ ลองเลื่อนเมาส์ขึ้นไปดูนะครับ scroll เมาส์ขึ้นไป เนี่ยจะเห็นว่าเลเยอร์เมาส์เนี่ยตั้งแต่1 12 ก็จะเรียงต่อกันอย่างสวยงามแล้ว คราวนี้ผมจะลองกดปุ่ม เลข0นะฮะตรง Numpad ตรงคีย์บอร์ด เพื่อจะ preview ตัวอย่างให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยก็จะได้รูปตัวการ์ตูนเนี่ยพูดจาแบบถั่วงาถั่วงาถั่วงาไล่ไปทีละ step อย่างต้องการแล้ว เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบมานั่งไล่เรียงทีละคลิปทีละคลิปแบบโอ้โหเมื่อย บอกเลยแบบนี้ง่ายกว่าเยอะ และถ้าหากคุณดูคลิปนี้แล้วก็ถูกใจแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมลุงต้วนแห่งช่อง Trick and Channel ก็ขอลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย